เมียด่ามาหาหนู เมียไม่อยู่ เดี๋ยวหนูไปหา อะไรกันครับเนี่ย
เอาใจแทบตาย สุดท้ายแอบแซบ
มีแฟนแล้วไม่โพสหา แล้วมึงคุยกับหมาที่ไหน มีแฟนแล้วกรุณาใส่ใจ เดี๋ยวมีคนแย่งไปอย่าหาว่าไม่เตือน
สวยๆอ่ะ1,500แต่มึงอย่าลืมนะ อี1,500มันไม่ได้ซักผ้าให้มึง
มึงก็ไม่ได้ซัก กูซักเอง
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบ
อดีตเป็นไง ก็ไม่สำคัญ แค่ปัจจุบันฉันนั้นจะยืนข้างเธอ ถ้าหากว่าฉันยังคงหายใจ ถ้าหาก
แต่คบกับพี่ไม่ต้องมีเงินแสนไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยแล้วขอแค่เท่าแขนนะ